มาเบิงอีกโซนหนึ่งพี่น้องครับอุ้ยความสวยสดงดงามของพี่น้องบรบือเฮาพี่น้องขนชิงลุกพี่น้องเอ้ยนี่คือความยิ่งใหญ่ ความอลังการพี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์ของพี่น้องเมืองอำเภอบรบือ ขอบคุณลูกหลานบรบือทุกท่านครับ พี่น้องครับ ที่มาด้วยใจครับ เฉลิมฉลองครบรอบ 111 ปีเมืองบรบือ นี่คือความยิ่งใหญ่ ความสามัคคีพี่น้องครับ ความสวยสดงดงาม นะครับของพี่น้องเมืองบรบือเฮานะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับสี่ด้านเต็มเบิดเลยพี่น้องครับเต็มถนนเลยนะครับ เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งความสวยสดงดงาม งามบ่พี่น้อง งามบ่งามบ่ พี่น้องอยู่กรุงทอกรุงเทพอุ้ยนี่คือลูกหลานเมืองบรบือนะครับล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับของเมืองบรบือเฮานะครับอีพ่ออีแม่ข่อยนะครับ เบิ่งพี่น้องความพร้อมเพรียงโอ้ยพี่น้องเอ้ยงามกักงามแหน่ข่อยละสะออนหลายพี่น้องครับ เกิดได้ไงมาบ่เคยพอจักเทียพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่นะครับมื้อนี้เฮาสิบ่ตัดคลิปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งซอยกันให้มันจบนะครับ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครีเอเตอร์นะครับ สื่อทุกช่องครับพี่น้องครับที่ร่วมนะครับสร้างประวัติศาสตร์ของเมืองบรบือนะครับพี่น้องแชร์ออกให้พี่น้องทั่วโลกได้รู้พี่น้องครับ พี่น้องเมืองบรบือของเฮานะครับ ยิ่งใหญ่ตลอดกาลครับพี่น้องนี่ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองบรบือครับนะครับทีมงานช่องที่นี่อำเภอบรบือนะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องบ้านเฮาที่คอยติดตามพี่น้องครับ แล้วก็นะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องชาวบรบือเฮานะครับเบิ่งพี่น้องครับอุ้ยขอบคุณสื่อทุกช่องนะครับนำออกไปพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เมืองบรบือครับพี่น้องนะครับเฮาสิบ่ตัดคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาแบบคลิปเต็มๆครับถ่ายมาจังไหนลงจังสันเลยพี่น้องครับ เบิ่งงามบ่พี่น้อง งามบ่อีพ่ออีแม่ข่อยอยู่กรุงทอกรุงเทพซอยเป็นกำลังแรงใจครับให้ลูกหลานเมืองบรบือเฮาอีพ่ออีแม่ครับ พี่น้องให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนเด้อพี่น้องครับ อีพ่ออยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องนะครับคุณพ่อคุณแม่ให้ร่ำให้รวยกลับขึ้นมาบ้านเฮานะครับบ่ตัดคลิปพี่น้องครับเบิ่งครีเอเตอร์ครับ สี่มุมพี่น้องครับสี่แยกเต็มเอียดเลยพี่น้องครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอครับนะครับนายสนองมาลัยขวัญครับนายอำเภอขวัญใจพี่น้องประชาชนนะครับ ย ถือว่ายิ่งใหญ่ขนาดเลยพี่น้องครับ สวยสดงดงามพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ เฮาสิบ่ตัดต่อ เฮาสิลงแบบเต็มๆ เลยพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ ถือว่าสี่แยกสุดปัดเลยพี่น้องครับ เบิ่งให้มันจบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้พี่น้องทั่วโลกเห็นเมืองอำเภอบรบือครับพี่น้อง ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ของพี่น้องเมืองบรบือครับ นี่ โอ้ย ลูกหลานบ้านเฮาครับ เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเมืองบรบือเฮา เพจที่นี่อำเภอบรบือครับนะครับ ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของพี่น้องเมืองบรบือเฮาพี่น้องนะครับ นี่บรรยากาศ โอ้ย เบิ่งจังใดก็งามพี่น้อง เบิ่งจังใดก็เป็นตาฮัก ความยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครับ เมืองบรบือเฮา ขอบคุณลูกหลานบรบือทุกท่านครับที่นะครับ มาร่วมฟ้อน โอ้ย เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง นี่คือลูกหลานบรบือพี่น้องครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวจะไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องครับ มา มาตามมาพี่น้องครับ